สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องตอนแลงๆ ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ มาเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีครับ ทักทายตอนแลงๆ ครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับ วันนี้ฝนก็รินๆ เขาก็หยุดครับ ตกๆ เซาๆ พาไปหายามลอบ ยามต่งเบิ่งกันสิมีหยังครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องไป นี่แหละครับวิถีอีสาน น้ำมากก็หาดักปลาน้อย มีบ่น้อนี่ ส่องเบิ่งกันเด้อ ลักเบิ่งของเพิ่นก่อน โอ้ มีแต่บักหอย ไปเบิ่งหม่องไปครับ โอ้ น้ำหลายครับ เนี่ยครับ วิถีอีสานครับ หาหญ้าให้งัว โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับ หมาน้อยก็ดื้อ กำลังดื้อ นายพรานกำลังสร้างลอบอีกวะ สร้างลอบอีกวะเฒ่า ไหวแม่นบ่เนาะ มันเงื่องออกจังซั่น ไปเบิ่งต่งหลังพี่น้อง เดี๋ยวเห็นต่งแบบๆ มีปลาให้เบิ่งบ่ โอ้ น้ำหลายคักเถอะวะ ฝนตกบ่เซาจักเทื่อหลาย มองมากางเอาก็ กางข้างคันแทนี่แก้วเลยเด้อ ข้าวก็งามครับพี่น้อง ถืกน้ำแล้วข้าวงามคักบาด ใส่เบ็ดไว้ ถืกบ่นี่ บ่ถืก เหยื่อกะปู เหยื่อกะปู ปลาซ้อยอยู่พี่น้อง ปลาเข็งน้อย นี่คือต่งครับ ยามอีต่ง นี่ส่องเบิ่งกันนะ มีบ่ โอ้ มีปลา มีปลาน้อยครับ ปลาซิวน้อย โอ้ มดแดง มีอยู่ปลาซิวน้อย ไปเบิ่งอีกกันครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ดีครับ ใส่ถืกบ่ ยืนยกมือดู หยิบเอาเองบ่นี่
ต้องบ่ทำก็แล้ว นั่นดิปลา
ใส่อีนี่ ยกขึ้นสูงๆ ดู โอ้ย บ่มีฮอดหยัง มื้อเช้าถืกบ่
กูบ่จักนำเขา กูบ่ได้มา
ผู้ใดเป็นคนใส่เย็น
กูนี่แหละ เขามายาม
โอ้ แก้วมังกรก็จะน้ำท่วม น้ำมันหลายโพด ไปพี่น้อง ใส่ลอบนำกัน ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง นายพรานพาไปใส่ลอบ บรรยากาศดี หัวนกก็มีครับ นกเจ้า โอ้ น้ำหลายครับ น้ำหลาย ฝนตกหลาย น้ำหลาย ปลาแล่นบ่เห็น โอ้ มองมาใส่อ่ะ อาจารย์ พี่น้อง วิถีอีสานฮะ พายลอบ เห็นบ่ นี่ ได้ลอบไปหาใส่ลอบกันครับ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังเนาะ บ้านผมเอิ้นลอบครับ เอิ้นคือกันบ่เนาะ ไปหาดักปลานำกัน โอ้ ย่างลุยน้ำตามๆ เลยพี่น้องบ้าน โอ้ บรรยากาศดีครับ น้ำหลาย น้ำหลาย ฝนตก นายพรานพาใส่ลอบพี่น้อง หมานบ่หมานมื้ออื่นก็รู้กัน บรรยากาศสระน้ำครับ หนองสาธารณะ โอ้ หนองใหญ่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้เวียกได้งานแหน่จักหน่อยครับ ให้หญ้าให้งัวตัวครับ สัตว์เลี้ยงครับ มาลองเบิ่งครับมื้อนี้ พอดีถ้าพ่อบ่อยู่ครับ ก็เลยได้เวียกได้งานแหน่จักหน่อย มาบ้านครับ มายามบ้านครับ เวียกงานให้หญ้าให้งัวให้เพิ่นตัวล่ะ สู้ๆ พี่น้อง สู้ๆ นี่แหละพี่น้อง วิถีอีสาน บรรยากาศยามมื้อแลงก็ลมเย็นวีวีครับ สิปลายฝนต้นหนาวแล้ว โอ้ บรรยากาศดีแฮง ผมอยู่บรรยากาศมาแบบนี้ตั้งแต่สมัยน้อยๆ นะครับ ตั้งแต่จำความได้ มักครับ มักบรรยากาศแบบนี้ หาอยู่หากิน หลังจากเวียกแล้วงานยามมื้อแลง ก็บ่ต้องซื้อยากครับพี่น้อง มีหยังก็กินอันนั้น ยามมื้อแลงก็มาหาใส่เบ็ด ใส่ก้าง ใส่เบ็ดปลา ใส่เบ็ดกบ ใส่ลอบ ยามอีต่ง มันเป็นวิถีแบบมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ แต่ว่าความสุขนี่คือหลักล้านครับพี่น้อง อยู่ไสก็สุขใดจะเท่าบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ แม่นความเพิ่นอีหลี